สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำสีผมกันค่ะ ไม่เลือกใช้ตัวนี้เลยค่ะ E2D Bubble สี Charcoal Grey นะคะ เดี๋ยวเรามาดูในกล่องกันว่าจะมีอะไรบ้างนะคะ 02 นะคะ ก็จะเป็นขวดที่มีฝาปั๊มโฟมนะคะ ส่วน 01 กับ 03 น่าจะเป็นส่วนผสมของสี แล้วก็มีทรีทเมนต์ด้วยค่ะ ให้คู่มือกับผ้าคลุมรวมถึงถุงมือมาด้วยนะคะ ต่อไปเราจะมาเริ่มกันเลยค่ะ โดยใช้ซองที่ 1 ซองที่ 3 ผสมลงไปในขวดที่มีฝาปั๊มโฟมนะคะ ปิดฝาให้แน่นค่ะ แล้วก็จะมาเขย่าวนๆกันนะคะ ต่อไปใหม่จะทาวาสลีนที่รอบกรอบหน้าแล้วก็บริเวณลำคอและใบหูค่ะ ต่อไปเราจะมาใส่ผ้าคลุมที่แถมมาในกล่องนะคะ แล้วก็สวมถุงมือเตรียมพร้อมสำหรับการย้อมผมขั้นต่อไปค่ะ เริ่มเก็บช่อผมขึ้นค่ะ ใหม่จะแบ่งผมเป็น 4 ส่วนนะคะ โดยเก็บขึ้น 2 ส่วนแล้วก็ปล่อย 2 ส่วนนะคะ เตรียมตัวเสร็จแล้วเรามาเริ่มย้อมผมกันเลย เนื้อโฟมของเขาจะเป็นสีน้ำเงินม่วงๆนิดนึงนะคะ โฟมนุ่มมากแล้วก็กลิ่นไม่ฉุนเลยค่ะทุกคน ที่สำคัญสามารถทำได้เองง่ายๆที่บ้านนะคะ ตัวโฟมจะทำให้สีผมกระจายสม่ำเสมอค่ะ ไหมผมยาวประมาณสะโพกนะคะ ใช้ 2 กล่อง ได้มาในราคาโปรโมชั่นซื้อ 2 ชิ้นลด 50% นะคะ อยู่ที่ 390 บาทรวมส่งค่ะ ย้อมผมเสร็จแล้วค่ะ รอประมาณ 30 นาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปสระผมด้วยน้ำอุ่น แล้วก็ใช้ทรีทเมนต์ของเขาบำรุงผมเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ หลังจากเป่าไดร์มาแล้วก็ขอลอนผมนิดนึงนะคะ ก็จะได้สีนี้เลยค่ะ ออกน้ำตาลโทนธรรมชาติไม่ติดเหลือง ไม่คิดว่ามันแอบมีสีแบบหม่นๆนิดนึงด้วยนะคะ เดี๋ยวให้ดูการเปรียบเทียบ before กับ after นะคะ เดี๋ยวไม่ให้ดูตอนออกแดดด้วยนะคะ พอสีผมกระทบกับแดดก็คือจะเห็นชัดมากยิ่งขึ้น มันเป็นโทนน้ำตาลแบบน้ำตาลธรรมชาติออกหม่นๆนิดๆแบบ feel สาวเกาหลีเกาใจ ถ้าใครชอบคลิปทำสีผมแบบนี้ฝากกดไลค์คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันเป็นกำลังใจให้ใหม่ได้นะคะ วันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย